ขุนเขาสิเนรุ หรือขุนเขาพระสุเมรุ คือภูเขาที่เป็นศูนย์กลางของโลก เป็นที่อยู่ของสิ่งมีวิญญาณ ในภพภูมิต่างๆของสัตว์โลก เขาสิเนรุ ตั้งอยู่เหนือน้ำ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ ภายในจักรวาล มีภูเขาชื่อหิมวัน เป็นเทือกเขายาวติดต่อกันเป็นพืช เรียกว่าเขาจักรวาล โดยแต่ละจักรวาล มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ ดาวดึงส์ รวมทั้งมหาทวีปทั้งสี่ ด้านทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ เป็นเขตแดนของบุพวิเทหทวีป ซึ่งมนุษย์ในทวีปนี้ มีหน้ากลมเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มีอายุยืนได้หนึ่งร้อยปีจึงตาย ด้านทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ เป็นเขตแดนของอมรโคยานทวีป ซึ่งมนุษย์ในทวีปนี้ มีหน้ารูปเหมือนเดือนแรมแปดค่ำ จมูกโด่งคางแหลม มีความสูงหกศอก มีอายุยืนได้สี่ร้อยปีจึงตาย ด้านทิศเหนือของเขาสิเนรุ เป็นเขตแดนของอุตรกุรุทวีป ซึ่งมนุษย์ในทวีปนี้ มีหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม กว้างและยาวเท่ากัน มีความเป็นอยู่ดี อุดมสมบูรณ์กว่าคนในทวีปอื่น ทั้งนี้ก็เพราะบุญ และการที่พวกเขารักษาศีล มีอายุยืนได้หนึ่งพันปีจึงตาย อายุของมนุษย์ในทั้งสามทวีป ไม่เคยเพิ่มขึ้นหรือลดลงเลย เพราะมนุษย์เหล่านั้น ตั้งอยู่ในเบญจศีลตลอดกาลมิได้ขาด ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ขโมยทรัพย์สิน ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ของผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่เป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่น ส่วนผู้หญิงในทวีปเหล่านั้น ก็ไม่ลอบเป็นชู้กับสามีผู้อื่น หญิงเหล่าอื่นก็ไม่ลอบเป็นชู้กับสามีของหญิงเหล่านั้น อนึ่ง มนุษย์เหล่านั้น ไม่พูดเท็จ เว้นจากการดื่มสุราของเมา และรู้จักยำเกรงผู้อาวุโส บิดามารดา รู้จักรักพี่รักน้อง ด้านทิศใต้ของเขาสิเนรุ เป็นเขตแดนของชมพูทวีป ที่พวกเราอาศัยอยู่กันนี้เอง ซึ่งมนุษย์ในทวีปนี้ มีหน้ารูปไข่เหมือนดุมเกวียน อายุของมนุษย์ชาวชมพูทวีป อาจจะยาวหรือสั้นก็ได้ เหตุเพราะมนุษย์ทั้งหลาย มีศีลบ้าง ไม่มีศีลบ้าง คราวใดที่มนุษย์ทั้งหลายมีศีลธรรม บำเพ็ญบุญกุศล และปฏิบัติธรรม ยำเกรงผู้อาวุโส บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสมณพราหมณ์ อายุของมนุษย์เหล่านั้น ก็จะยาวขึ้น คราวใดที่มนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีศีลธรรม ไม่บำเพ็ญบุญกุศล ไม่ยำเกรงผู้อาวุโส บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสมณพราหมณ์ อายุของมนุษย์เหล่านั้น ก็จะสั้นลง เพราะเหตุดังกล่าว อายุของมนุษย์ในชมพูทวีปนี้ จึงกำหนดไม่ได้ และส่วนที่อยู่ข้างใต้ของเขาสิเนรุ ก็คือเมืองของอสูร โดยมีเขาสามลูกเหมือนก้อนเส้า รองรับเชิงเขาสิเนรุ เรียกว่าเขาตรีกูฏ หรือเขาสามยอด ขุนเขาสิเนรุ เป็นผืนแผ่นดินแรกที่โผล่ปรากฏขึ้นมา ของโลกธาตุที่เกิดขึ้นใหม่ ภายหลังจากที่โลกธาตุได้ถูกทำลายไป ซึ่งการทำลายของโลกธาตุนั้น ถูกทำลายไปจนถึงเทวโลก และพรหมโลกในชั้นสุภกิณหา อันเป็นตติยภูมิสาม ซึ่งแผ่นดินที่โผล่ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนี้ เป็นที่ตั้งของเทวดาชั้นดาวดึงสาภูมิ ส่วนภูมิที่อยู่สูงขึ้นไปจากยอดเขาสิเนรุ คือยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี ต่อจากนั้นก็เป็นภูมิของรูปภพสิบหกชั้น และอรูปภพสี่ชั้น เขาสิเนรุ สูงหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันโยชน์ แต่จมอยู่ในสีทันดรมหาสมุทรอยู่ครึ่งหนึ่ง วัดรอบเขาได้สองแสนห้าหมื่นสองพันโยชน์ พื้นดินบนยอดเขาประกอบไปด้วยรัตนะทั้งเจ็ด มีแก้วมรกต แก้วมุกดา แก้วประพาน แก้วมณี แก้ววิเชียร เงิน และทอง ตามไหล่เขาของทั้งสี่ด้าน ด้านตะวันออกเป็นเงิน ด้านตะวันตกเป็นแก้วผลึก ด้านใต้เป็นแก้วมรกต ด้านเหนือเป็นทอง น้ำในมหาสมุทร อากาศ ต้นไม้ ใบไม้ ที่อยู่ในด้านนั้นๆ จะเป็นสีของไหล่เขานั้นๆ ตอนกลางของเขาสิเนรุ เป็นที่อยู่ของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา รอบเขาทั้งสี่ด้าน เป็นที่สถิตของท้าวมหาราชทั้งสี่ คือท้าวทัตรส ประจำอยู่ทางทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหก ประจำอยู่ทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ ประจำอยู่ทางทิศตะวันตก ท้าวกุเวน หรือท้าวเวสสุวรรณ ประจำอยู่ทางทิศเหนือ โดยที่มหาราชทั้งสี่ เป็นเทวดาชั้นหัวหน้า ทำหน้าที่ปกครองดูแลเทวดา ในชั้นจาตุมหาราชิกาทั้งหมด รวมทั้งมนุษย์โลกด้วย ตอนกลางของเขาสิเนรุ มีชานบันไดเวียนห้ารอบ ลงมาจนถึงตอนใต้ของพื้นมหาสมุทรสีทันดร คือชั้นที่หนึ่ง เป็นที่อยู่ของพญานาค ชั้นที่สอง เป็นที่อยู่ของครุฑ ชั้นที่สาม เป็นที่อยู่ของกุมภัณฑ์เทวดา ชั้นที่สี่ เป็นที่อยู่ของยักษ์เทวดา ชั้นที่ห้า เป็นที่อยู่ของท้าวจาตุมหาราชิกาทั้งสี่ รอบๆเขาสิเนรุ มีแนวเทือกเขาทิพย์ ที่มีความสูงลดหลั่นกันลงไปเจ็ดชั้น ล้อมรอบอยู่ เรียกว่าสัตบัน รอบที่หนึ่ง แนวภูเขาชื่อว่ายุคันธร รอบที่สอง แนวภูเขาชื่อว่าอิสธร รอบที่สาม แนวภูเขาชื่อว่ากรวิกะ รอบที่สี่ แนวภูเขาชื่อว่าสุทัศนะ รอบที่ห้า แนวภูเขาชื่อว่าเนมินทร รอบที่หก แนวภูเขาชื่อว่าวินตกะ รอบที่เจ็ด แนวภูเขาชื่อว่าอัศกันนะ และยังมีภูเขาจักรวาล เป็นภูเขาที่กั้นระหว่างจุลโลกธาตุ